ยินดีต้อนรับนะคะแม่แม่เพื่อนสมาชิกทุกท่านค่ะคำเตือนเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอตัวเลขแนวทาง สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลข้อมูลวิเคราะห์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปที่ 2 ของวันที่ 15 กันยายน 2567 ค่ะก็เป็น EP ที่ 20 แล้วนะคะทำนายฝันแม่นๆเลขเด็ดนะคะแม่ๆท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามค่ะ ก็จะมาเกริ่นก่อนนะคะงวดที่แล้วปังนะคะผีน้อยให้โชคซองฟ้าให้060นะคะแล้วก็จะมีรัชนกมีโชคดับบน2ตัวเลขยายตุ่ม แอดจุ๋มจัดให้อาจารย์ไก๊ไก่บนดินแผ่นฟ้านะคะ ก็เป็นแนวทางค่ะ ยังมีเลขเด็ดอีกหลายสำนักนะคะแนวทางประมาณนี้ค่ะ ซองแรกนะคะบนดินแผ่นฟ้าค่ะวิ่งล่างนะคะหลักเลขซองเขียว ให้เด่น1เด่น7เด่นที่3ชาแนลของเราเป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็น จากการคิดคำนวณสูตรไม่มีเจตนาอื่นใดนะคะ สูตรที่2ค่ะ16กันยายน67บนดินแผ่นฟ้าวิ่งล่างจับคู่7กับ1ก็ให้2ตัวมา5ชุดนะคะ จับคู่วิ่งล่างค่ะ71 73 13 72 12ค่ะ สูตรที่3นะคะ16กันยายน67บนให้5วิ่ง มาราธอนยาวๆก็ให้แข่งๆนะคะ3ตัว1ชุด6 0 5 2ตัว1ชุด9 5นะคะเน้นล่องเหนือค่ะขอขอบคุณบนดินแผ่นฟ้า แนวทางต่อมาซองฟ้านะคะอาจารย์ไก๊ไก่ค่ะ16กันยายน67วิ่ง5ลูดก็5เมื่อกี้บนดินแผ่นฟ้าชุดสรุป3ตัว2ตัวก็วิ่ง5นะคะชนกัน3ตัวนะคะชุดเดียว3 5 8 2ตัว5ชุดค่ะ5 3 5 8 5 7 5 5 8 3สามารถขึ้นเหนือและล่อนใต้ได้นะคะ2ตัวก็ขอขอบคุณแนวทางข้อมูลจากอาจารย์ไก๊ไก่ ชุดต่อมาแอดบอลเพชร16กันยายน2567ค่ะ454 454 454นะคะตัดเล่น2ตัวไม่ยากค่ะ54 44นะคะขอขอบคุณแอดบอลเพชร ซองต่อมาแอดจุ๋มจัดให้รัฐบาลนะคะ บวกธกส 16 เดือน 967 นะคะ เด่นรัฐบาลมี 4 กับ 2 ค่ะ ชุด 2 ตัวสรุปได้ 10 ชุดนะคะ 25 28 16 46 03 71 73 32 93 94 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ อีก 5 ชุด ก็จะซูมชัดนะคะ 273 325 103 793 425 ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลแนวทางจากอาจารย์จุ๋มจัดให้ทั้งแนวทางรัฐบาลและธกส. ธกส.เด่น 8 เด่น 6 ตามต่อค่ะ 16 เดือน 9 67 นะคะ แอดผักบุ้งรัฐบาลไทย 2 ตัวทั้งหมด 4 ชุด 16 64 14 19 3 ตัว 116 164 114 นะคะ ช่วงนี้แม่ๆคิดเหมือน channel ของเราไหมคะว่า 1 กับ 6 มาแรงนะคะ หลายสำนักก็เทใจให้เลขนี้นะคะ ขอขอบคุณแนวทางดีๆจากแอดผักบุ้งอ่านครบแล้วนะคะ แอดลินค่ะ 16 กย 67 รัฐบาลวิ่ง 0 แนวทางนะคะ เริ่มจาก 05 08 09 95 96 98 09 98 ทั้งหมด 8 ชุด 3 ตัว 3 ชุด 809 609 509 ก็เป็นเพียงแนวทางในการประกอบการพิจารณาและวิเคราะห์ของแม่ๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดลิน ซองต่อมาค่ะ ซองสีแดงแอดสุพันนีนะคะ ให้ 3 ตัวเดียวค่ะ ก็จะมี 3 อะไรบ้างนะคะ ก็จะมี 2 ชุด 31 32 แม่ๆชอบไหม ก็ขอขอบคุณแอดสุพันนีกับข้อมูลดีๆนะคะ ตามต่อซองต่อมาสีฟ้าแอดสินนำโชคนะคะ ก็ดูจากสถิติย้อนหลังนะคะ ก็จะมา 1-2 ตัวค่ะ 1 กันยายน 67 นะคะ ก็ให้ถูกทั้งเด่น 4 เด่น 6 เลขที่ออก 60694 รอบที่แล้วถือว่าผ่านนะคะ อาจารย์ท่านนี้นะคะ ก็ให้เข้าให้หลุดแต่ถ้าเราสังเกตย้อนหลัง 3 งวดติดนะคะ หลักเลขก็ถือว่ายังเดินดีอยู่นะคะ 16 กันยายน 67 มาแล้วนะคะ งวดที่ 98 ค่ะ ให้มาคือเด่น 1 เด่น 2 เด่น 3 เด่น 4 เด่นที่ 4 ตัวบนนะคะ แนวทางต่อมาสรุปบนนะคะ ซ้ายมือแผ่นเต็ม ขวามือนะคะ ซูมชัดค่ะ ก็จะมี 65 63 53 67 57 03 05 09 นะคะ 2 ตัว 8 ชุด
3 ตัว 8 ชุด 165 163 865 864 520 143 847 861 นะคะ มาดูสรุปล่างด้านซ้ายมือนะคะ 83 43 แผ่นซ้ายมือนะคะ 73 93 71 81 09 ทั้งหมด 7 ชุดนะคะ ขอขอบคุณกลุ่มหวยรัฐและหวยคำนวณ ตามต่อค่ะ แอดสมดีบุตรงามนะคะ รัฐบาลไทยประจำงวด 16 เดือน 967 นะคะ เป็นซองต่อมาค่ะ 3 ตัว 471 473 478 479 470 ค่ะ ทั้งหมด 3 ตัว 5 ชุดอ่านครบแล้ว ก็เป็นความเข้าใจของแอดมินนะคะ 2 ตัว 5 ชุดค่ะ 70 71 73 78 79 ส่วนล่องใต้นะคะให้ 2 ชุดคือ 92 และ 62 ก็ต้องขอขอบคุณแอดสมดีบุตรงาม ตามต่อค่ะ channel ของเราอ่านว่าเยาวลักษณ์ 84 นะคะ ซองชมพูแผ่นต่อมา
วิ่งยาวๆนะคะ 1 กับ 9 1 2 1 5 1 9 9 2 9 5 5 2 นะคะ ก็เหมือนอาจารย์จะชอบที่ 91 2 ตัว 7 ชุดนะคะ ส่วน 3 ตัวให้มาแล้ว 591 291 521 592 ขอขอบคุณแอดเยาวลักษณ์ ซองต่อไปนี้ก็คือซองยายตุ่มนะคะ ชุดสรุปซองยายตุ่มทั้งหมด 3 สูตรค่ะ ลอตเตอรี่กลางเดือนนะคะ ชอบ 9 กับ 3 ก็เน้นขึ้นเหนือนะคะ 793 569 830 573 ทั้งหมด 4 ชุด 3 ตัว 2 ตัวมี 93 69 30 73 ค่ะ ชุดปูเสือเด่น 9 เด่น 5 นะคะ 95 96 92 68 ค่ะ ชุดเน้นยายตุ่มจะขีดเส้นใต้เน้นๆนะคะ วินปูเสือนอน 16 เดือน 9 67 ก็ยังเป็นของยายตุ่มสูตรที่ 2 นะคะ 93 94 95 63 64 65 23 24 25 อ่านครบแล้วนะคะ 2 ตัวยายตุ่ม 9 ชุดค่ะ วินปูเสือนอน แล้วก็ของแสลนห้ามกินนะคะ สูตรสุดท้ายค่ะ เป็นผลการวิเคราะห์นะคะ สูตรนี้ก็สามารถมีเข้ามีหลุดนะคะ แต่สังเกตดูก็ให้ถูกบ่อยนะคะ 3 ตัวอย่าลืมตัดเล่น 2 ตัวด้วยค่ะ 6 9 2 3 ตัว 1 ชุด 2 ตัวล่องใต้นะคะ 05 ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดยายตุ่มนะคะ ซองนี้นะคะ ซองฟ้าผีน้อยให้โชคซ้ายมือ 1 กันยายน 67 ให้ถูก 0 60 เลขที่ออก 60694 ส่วนขวามือ 16 สิงหาคม 67 นะคะ ถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะคะ 867 แล้วก็ 82 ค่ะ ได้ตัวรูดนะคะ 8 เจาะ 82 ถือว่าผ่านมา 2 งวดแล้วนะคะ ตามต่องวดที่ 3 ค่ะว่าจะยังเดินดีต่อไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ แม่ๆก็ถามอยู่นะคะว่าแอดผีน้อยให้โชคมาหรือยังมาแล้วค่ะ วิ่งยาวๆนะคะที่ 5 ถ้าแม่ๆนึกไม่ออกนะคะว่าวิ่ง 5 อะไร ก็จับคู่ให้แล้วค่ะ มี 52 56 57 55 58 59 ค่ะ ทั้งหมด 6 ชุดนะคะ อ่านครบแล้ว ส่วน 3 ตัวให้น้อยชุดนะคะ ให้ตามนี้เลยค่ะ 8 5 7 8 5 9 สรุป 3 ตัว 2 ชุด ขอขอบคุณแนวทางข้อมูลผีน้อยให้โชคค่ะ ก็สรุปแผ่นสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ รัชนกมีโชคดับบน 2 ตัวสีน้ำเงินนะคะ ก็ดูจากสถิตินะคะ ก็ถือว่าผ่านเดินดีต่อเนื่องค่ะ เอาอยู่นะคะ ดับเอาอยู่ งวดที่แล้ว 1 กันยายน 67 นะคะ ดับ 1 หรือ 3 นะคะ เลขที่ออก 606 ถือว่าผ่านค่ะ งวดนี้รัชนกมีโชคนะคะ 16 กันยายน 67 ด้านล่างสุดนะคะ ให้ดับที่ 4 หรือ 6 ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แม่ๆสามารถวิเคราะห์วิจารณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไล่ตอบค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้แม่ๆโชคดีเฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ